สวัสดีครับวันนี้ทำกินเองชวนเพื่อนๆมาทำข้าวผัดซีอิ๊วกินกันครับเริ่มเลยตั้งกระทะใส่น้ำมันสำหรับผัดลงไปนะครับพอเริ่มร้อนก็ใส่กระเทียมสับลงไปผัดจนเหลืองหอมก่อนนะครับ พอผัดมาสักครู่นะครับกระเทียมเริ่มเหลืองก็ใส่เนื้อหมูลงไปได้เลยครับ วันนี้เราผัดเป็นเนื้อหมูนะครับ พอผัดเนื้อหมูมาจนสุกประมาณนึงนะครับจากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ลงไปได้เลยครับ รอจนไข่ไก่เซ็ตตัวสักนิดนึงครับแล้วก็ยีให้แตกแบบนี้ได้เลยครับพอเริ่มเซ็ตเป็นก้อนแบบนี้ก็ผัดคลุกเคล้ากับหมูครับเร่งไฟแรงได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ใส่ข้าวลงไปครับ ข้าวเป็นข้าวสวยหุงค้างคืนนะครับหรือว่าข้าวเย็นนั่นเองครับผัดคลุกเคล้าจนข้าวแตกตัวดีก่อนครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลทรายครับซีอิ๊วขาว เกลือป่นพริกไทยป่นครับผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดีเลยครับตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปครับเพิ่มสีสันของเมนูนี้ครับ แล้วก็จะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์มากครับ พอผัดมาจนสีทั่วถึงเสมอกันแบบนี้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ผักคะน้าครับหอมหัวใหญ่ครับมะเขือเทศครับ สูตรนี้ผักคะน้าจะกรอบๆนะครับถ้าใครชอบผักที่แบบสุกๆนะครับให้ผัดผักคะน้าผักต่างๆนะครับก่อนจะใส่ข้าวนะครับ พอผัดมาจนผักสลดดีเรียบร้อยแล้วนะครับก็โรยด้วยต้นหอมซอยสักนิดนึงครับ ผัดอีกสักครู่ให้ต้นหอมมีกลิ่นหอมนะครับจากนั้นก็เป็นอันเสร็จเลยครับข้าวผัดซีอิ๊วหรือว่าข้าวผัดหมูซีอิ๊วนะครับง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆสามารถทำตามได้แน่นอนกินกับแตงกวาบีบมะนาวสักนิดพริกน้ำปลาอร่อยมากครับอย่าลืมลองทำกินกันดูสวัสดีครับ